แตงโม ใส่อันนี้หนูนะ
ถ่ายรูปนะครับ
เรียนเชิญเลยนะครับเดินทางมาถึงกันแล้วผ่านไปผ่านมานะ
ไม่ได้เป็นคน
ไม่ลงตู้นะ อาสาธุ
สาธุจ้าสาธุจ้า สาธุจ้า
บุญร่วมกุศล
และเป็นเจ้าภาพที่คนกิจเสริมพื้นเขื่อนหนึ่งร้อยบาทอะไร นะเป็นเจ้าภาพที่คนกิจเสริมพื้นเขื่อนวันนี้หนึ่งร้อยบาทนี่ได้รับองค์พระท้าวเวสสุวรรณเป็นที่ระลึกหนึ่งองค์ นะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลกับชีวิตของเราเป็นอย่างยิ่งนะเพราะว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้จะเป็นสมบัติติดตัวของเราไป นะร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทนี่ นะจะได้รับองค์พระท้าวเวสสุวรรณเป็นที่ระลึกทันทีหนึ่งองค์นะ นะเป็นบุญใหญ่ของเรานะเป็นบุญใหญ่ของเราที่เราจะนะได้ร่วมนะมีโอกาสได้ร่วมสร้าง นะร่วมบริจาคทรัพย์นะเข้า ในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพเทคอนกรีตเสริมพื้นเขื่อนนะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะตั้งจิตให้มั่นอธิษฐานให้ดี นะเพราะสิ่งที่เราทำในวันนี้จะเป็นสมบัติติดตัวของเราไปจากนะอนุโมทนาสาธุการ
อ่า
นะเป็นบุญเป็นกุศลเป็นมงคลกับชีวิตของเราอย่างยิ่งนะ
อ่า แม่เป็นโอกาสดีนะเรามาทุก
รับองค์พระท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์
อ่าใส่ใส่ตู้ได้เลยจ้ะ
ครับ
ใส่ตู้ได้เลยครับใส่ตู้ได้เลย
บุญร่วมกุศลตั้งจิตให้มั่นอธิษฐานให้ดีครับ
อ่า ชีวิตจะได้มาเกิดสิ่งดีๆนะอ่าเออนะ หนึ่งร้อยบาทรับเลยนะรับเลยนะ
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะองค์ท้าวเวสสุวรรณท่านเป็นสักขีพยานว่าดวงใจให้พรความพระนามพระธรรมทอง
แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ได้ว่าทำอะไรได้บ้างนะ ก็ถามขนมกงห่อละเท่าไหร่ก็ถ่าย
จำกัดจำนวนแต่ละการใดทำ รับวัตถุมงคลเป็นที่ระลึกจากในการร่วมบุญกัน นะมีโอกาสร่วมได้เราก็ร่วมไว้นะ
อ่า
ส่วนเราจะบูชาดอกไม้เท่าใดเราก็ใส่ไปนะห้าบาทสิบบาทใส่ได้นะ ก็จำกัดจำนวนอะไรต่างๆนะทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา
ได้นะอากาศ
ครับ
ผมก็เดินเร็วแล้วก็สั่น